สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับการใช้ปุ๋ยในนาข้าวกันนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปุ๋ยคืออาหารของพืช เช่นข้าวนะคะ พื้นที่นาที่ใช้ปลูกข้าวติดต่อกันมาเป็นเวลานานเนี่ย จนแร่ธาตุต่างๆนะคะ ที่เป็นอาหารของต้นข้าวถูกดึงดูดเอาไปสร้างเป็นต้นและเมล็ดข้าวหมดลงทำให้แร่ธาตุเหล่านี้ขาดแคลนไปจากผืนนาค่ะ ข้าวที่ปลูกในระยะหลังจึงให้ผลผลิตที่ต่ำลงนะคะ ดังนั้นชาวนาจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยใส่ลงไปในนาข้าวในปัจจุบันค่ะ เพื่อจะได้ผลผลิตที่สูงขึ้นและมีรายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ จนพึงพอใจกับความต้องการของครอบครัวนะคะ ดินนาส่วนใหญ่ของประเทศไทยค่ะแร่ธาตุอาหารพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมค่ะ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ต้นข้าวต้องการเป็นจำนวนมากสำหรับการเจริญเติบโตนะคะ และจากการรายงานผลการวิเคราะห์ทางเคมีของดินนา ของกรมวิชาการเกษตรพบว่าดินนาส่วนใหญ่ของทุกภาคนะคะ มีปฏิกิริยาของดินเป็นกรด คือมีค่า พี เอช ประมาณ สี่จุดหก ถึง ห้าจุดห้า ค่ะ โดยธรรมชาติดินนามีแร่ธาตุของอาหารพืชต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับดินสำหรับปลูกพืชชนิดอื่นทั่วไปนะคะ ดินนามีปริมาณแร่ธาตุอาหารต่ำที่สุดค่ะ และเมื่อได้มีการปลูกข้าวติดต่อกันเป็นเวลานานหลายร้อยปีก็จะยิ่งทำให้ปริมาณแร่ธาตุของอาหารพืชในดินนาเกิดการขาดแคลนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะต้นข้าวดูดเอาไปสร้างต้นใบและเมล็ดทุกๆปีค่ะ ด้วยเหตุนี้ชาวนาจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยทุกครั้งที่ปลูกข้าวค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้น แต่การใส่ปุ๋ยนั้น ชาวนาจะต้องเลือกใช้พันธุ์ข้าวปลูกที่ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะข้าวบางพันธุ์ที่มีต้นสูง เมื่อได้รับปุ๋ยมากเกินไปของต้นก็จะล้มลงค่ะ และไม่ให้ผลผลิตสูง จึงทำให้ชาวนาขาดทุนจากการใส่ปุ๋ยค่ะ และข้าวบางพันธุ์ที่มีต้นเตี้ย เมื่อได้รับปุ๋ยมากขึ้นก็จะมีการเจริญเติบโต และให้ผลิตผลสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามจำนวนปุ๋ยที่ใส่เลยค่ะ การที่ต้นข้าวให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อใส่ปุ๋ย เรียกว่าการตอบสนองของพันธุ์ข้าวต่อปุ๋ยนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องการใช้ปุ๋ยในนาข้าว สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ